มาเบิง อ่าสระสวยสวนสวยจ้ะ สวนมรกต สระสระเขียวเสวยเนาะจ้ะเนาะ อากาศวันนี้ร้อนอีกแล้วมาดูว่าแม่เอมม่าจะทำอะไร สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าเด้อมื้อนี้มีคนมาบุกถึงห้องจะฟันกับบ้านได้แปลงอยู่ออกไปทายทางนอกเบิ่งเมื่อกี้วันนี้กลับมาแปลงฟันเขาเรามาหาเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เจ้าเบิ่งได้ผีบ้าสองคน
ไปเนาะ สวัสดีค่ะทายแล้ววะ
อ่าเป็นผู้ชายเป็นเป็นผู้ชายทำไมสวัสดีค่ะ
เอ้า ผู้ชายมีมีอะไรอ่ะไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายมีหี
ผู้ชายมีกีเหรอ อุ้ยน่าเกลียดนะเธอพูดออกช่องเขาหีหู
ผู้ชายมีหีจ้าสวัสดีค่ะ
อืมอันนี้ล่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายอันเนี้ยมีกีใช่ไหม
ได้หมดค่ะรับหมดรับหมด
ได้หมดทั้งลูกทั้งรับใช่ไหม
ได้หมด ใช่ค่ะ
อืมอันนี้เพื่อนรักตั้งแต่อยู่ปหนึ่งเรียนน้ำกันจากพี่น้องจบ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารักจนจบปสี่จากจังแยกจากกัน
ปหก
ปสี่รุ่นแม่ได้เฮาเนาะเธอเนาะ
เอาบอกเออ
รุ่นแม่รุ่นพ่อได้เฮา
ปหกค่ะ
อืมมันเนกกันตั้งแต่ก่อนเที่ยงเลยจ้ะพี่น้องคุณแม่มันเนกกันได้ไงสองคนเนี้ย กับแก้มสู่ตายได้เฮานั่นอืมเบียร์ไม่เอา เมาแล้วบ่เธอ
บอ
เมาแล้วบ่
บอเมาแต่เงียบแล้วตอนนี้
เออ
หน่วย
สุนทร
หน่วยปราบกระเทยมาด้วยที่ปราบให้เช้าเป็นกระเทยนี่มะ
เดี๋ยวโทรหาลูกพี่ก่อนเด้อ
มาแม่ <laughs> สองลุมหนึ่งเตี๋ย
ว่า
สองลุมหนึ่ง
ลูกพี่ไหน
ไปวิ่งเลยแมันบอก
ลูกพี่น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 ี่
เอาแบบเอาแบบ
เราต้องมีเงิน
เป็นจะย่าง
<laughs> แม่นว่าว่ามามักดำๆน้อยๆพันว่า
เจ๊มงกันแล้วตีแล้ววาลีลาดี
เออ
เวลาดีก็แล้วกันตัว
เจ๊มงมา
โอ้บ่เสียหายหรอกบ่แซวไปซื้อจะไปซามัน เจ้าของเบิ่งดินี่มากินเบียร์มาแล้ว
จะขอมาเบิ่ง เพิ่นบ่เห็นด้านแดดมันแดด
มาอยู่บ่ ฮะ
มันแดดมองมันก็
เฮ็ดงานอยู่สาย
เดี๋ยวบ่เห็นไหม
ฮะ มากินเบียร์กับพี่แน่
ด้วย ตัวเองเป็นเปล่า
เป็นค่ะ
เป็นอะไร
เป็นกระเทย
กระเทยเท่าเหรอ
เออค่ะ
ฉันจะเป็นหน่วยปราบกระเทยนะ
เอา
<laughs> งั้นจะไม่มาอีกแล้ววะล่ะ
จ้างหลาแล้วแต่เนาะเออมันแล้วแต่เนาะเพื่อนเนาะ
เออเออเบิ่งดูเออเบิ่งดู เออเบิ่งดู
แล้วแต่เพื่อนแล้วแต่คน
โอ้เรียกแต่เพื่อนดีได้นะ
เออเบิ่งดูเออเบิ่งดู
ที่หา โจ๊กแต่หีกู
มันเป็นยังไง
กูบอกให้กูโจ๊กห้วยกับบวกห้วย
บอกให้กินหมูกินหมูก็บ่ยอมเอา
เขาบอสบายนะพี่ นี่บอกโทรหาเขาเขาบอสบายนะพี่
จากที่กำลังนั่งกินข้าวดีๆทีเริ่มคอแห้งไอที
เอาย่าน
โอ๊ยเรื่องตัวเจ้าของ สุนทรก็หายเลยเห็นบอก
ไปเฮ็ดงานคราวนั้นนะแล้วบัดนี้ไปเห็น ไปเที่ยวพับ
อืมนักเที่ยวพับกับเปลี่ยนวะ
ไปเที่ยวพับกับหมู่ไปพ่อผู้บ่าววัยรุ่นช่วงนั้นของกับวัยรุ่นโลโลโลเป็นตาฮักหมู่เลยเฮ้ย
ประเทศไทยไปธรรมะตัวเองตีออกตี
บ่ไปไปตาฮักเขาไปลงแขกมันมาซ่านหมู่บ่ะ
เออ
จะไปลงเขาจังไหนแล้วถ้าเจ้าของแข่งกับบ่เที่ยว
เป็นยังไงวันนี้
ก็จอดรถนะจอดรถโอ๊ยเจ็บมากมาซอยอะไร เจ็บท้อง
อย่าถือสากันด้วยจ้าที่คุยกันมันม่วนนี่มีแต่เสี่ยวกันมีแต่เพื่อนกันจ้าถ้าใครไม่กลัวหนักก็ถือได้จ้า โอ้ยอ่ะ อ้าวทำไมไม่ตักออกมั่งขี้กระหลุมอ่ะ ขี้ใครน้ำไม่เอาถังน้ำตักออกมั่งอ่ะขี้เขียวน่ะ แม่เขียวมรกตวันนี้บ่มีงูเงี้ยวเขียวกับปอมบ่ โดด
เจ็บจมูก
บึงการ สีวิไลเออ รถใหญ่บริษัทเร่ง ไม่
แม่ให้เอ็มมาดูหน่อย
เบิ่งหยัง
ดู
บ่บ่ให้เบิ่ง
นู่น
มาลูก
แม่ดูดู
นี่ปังปอนกับเอมม่าเล่นน้ำกันชุ่มฉ่ำเลยช่วงนี้อุ่มอิ่มไม่สบายเลยไม่ได้มาจ้ะไอพี่สาวก็จะมารับพี่ออยไปตลาดเด้อนะคอยไม่ได้ไปพูดว่าคอยสิไปมาเอาอีกกระเทยควายในเมืองนี่นี่ <laughs> กลุ่มเซิร์ฟแมนเมื่อกี้แมนตกใจอีเหียนเอาเรื่องเรื่องกูเอาข้างล่าง
ร้านก็ยังย่านเนาะแม่ต้องย่าน
เจ๊บอล เจ๊บอล มาเอาลูกไผ่เมื่อเนี่ย
สิไปไล่เห็นปะ
เอาลูกไผ่เมื่อเนี่ย
มันเป็นควายเจ็บเข้าหาเนาะ
ให้เมื่อลูกไผ่เมื่อมันนอนเกะกาอยู่เฮือนนี่ไปแม่แม่ย่ามาหาแล้วนะ ผัวโทรมาว่าจังไดก็เฮียนเมื่อกี้ผัวอีมิโทรมาว่าจังไดก็ฉันไม่เอาเธอแล้วว่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอามึงแล้ว
อืม
กูเลิกกับมึง
แต่ว่าฉันกูก็ไม่หนีจากเฮือนมึงตี
ทำอะไรก็เป็นคนอย่างนี้นะมึงอ่ะไปไหนมาไหนก็ไปบอก อย่างนั้น ทิ้งคนไว้ข้างหลังขนาดนี้
เพิ่นสิให้บักแม่นหาแล้วบักแม่นว่าบ่บ่บ่เอาเงินแล้วก็บ่เอาคน ไปไหนสาวๆ โอ้ยออร่าจับมากเลยให้เงินสองร้อยนี่สุบ่เอานะสุนี่เนาะเออเด็กหน่อย หมักอยากไปอะไรน้องกัน
มันคิดสัตว์
น้องกันไปอะไร ฮะขอให้ปินหน้า
ผมบอกกัปตันที่โดดน้ำ
ปินหน้ามาหน่อยโอ้ยสวยหยาดเยิ้มปานนางฟ้า
ผมบอกกัปตันมันเล่นได้อยู่ว่าหัน
เลนเขาก็สิเบิงน้องเนาะ เขาจะไปตลาดตลาดแรงกันจ้ะแต่ว่าแม่เอม่าวันนี้ไม่ไปเหนื่อยมากเพราะว่าไปสองวันติดกัน
ดีแล้ว
ฮะ ใครแกห้ามแกล้งน้องนั้นว่านายเห็นใครบอกว่าเอาน้ำอะไรสาดหน้าน้องกัปตันน้องกัปตันฟ้องยายเข็มใครทำ
อุ่มอิ่มมันบอก
ใครทำ
อุ่มอิ่มค่ะเพราะว่าหนู
หนูไม่ได้ทำเหรอ
ใช่
ยายแอบแม่เข็มแอบดูตรงนี้อยู่นะ
เมื่อวานหนูมีสิกับตั
ถ้าน้องเป็นคนขี้กลัวห้ามหยอกน้องทำให้น้องกลัวเอาลงสิหนูถอดเสื้อไหมลูกกัปตันถอดแม่ บ่ถอดเตี๋ยพากันดูน้องนะสองคนเนี่ยเข้าใจบ่ อืม เบิ่งน้องนะจ้าเบิ่งน้อง โอ้ไปหาเบิ่งคนขี้เหล้าข้างในบ้านอีกคนเลยจ้า โอ้ยพี่น้องมาเอาเพื่อนกลับหน่อยอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะเป็นเพื่อนสาวสองจ้ะมาตั้งแต่สี่สิบโมงเช้าวันได้เปลี่ยนปันอยู่โมง จะเดี๋ยวโมงเลยนี่เงียน
สี่โมงมั้ง
แม่ จักเบิดเท่าไหร่ก่อน เบียร์นั่น
ลังครึ่งลังครึ่ง
ลังเครื่องเฮ็ดจังไดที่กินเรือแบบนี้ ผัวเธอถามหาเลยเมื่อไหร่เธอจะเมื่อ
ต้องการ
เพื่อนผู้ชายคนนี้โอ้ยไม่ใช่เพื่อนสาวคนนี้เป็นเรียนตั้งแต่กับแม่มาตั้งแต่อยู่บ้านที่เกิดนี่จ้ะบ้านเกิดบ้านนาคำเนาะตั้งแต่อยู่ปหนึ่งเป็นเพื่อนรักกันจะเพื่อนรักจริงๆเลยจ้ะอันนี้ก็กับแก้มตำซั่วขนมเกี๊ยบกุ้งนะจ้า
กูจะยัดเยียดเขาเป็นเมียให้มึง
เออ เนี่ยสองคนนี่ หน่วยปราบปรามกระเทยอ่ะ ใครเป็นกระเทยมาแถวนี้สองคนจัดการให้เลิกเป็นกระเทยเลยมงเป็นทายรู้แล้วมันก็ไปสู้มึงรูปเป็นเป็นอ่อนซ้อนเอาสองอันมาเฮี้ยงกันนะ อ่อนซ้อน เพื่อนสาวยังไม่กลับเลย
ตายลูกกู
ขนาดแก่จะเป็นลุงแล้ว
สำลักน้ำ
แก่จนเป็นลุงแล้วยังมาเล่นกับเด็กอยู่ อย่าทำลุงลูกอย่าทำลุง
เดินลุม
อย่าทำลุง
เดินลุม
บาปนั่นน่ะ
เฮ้ย น้องแมนไปไหนจัดน้องแมนมาเร็ว
เขาไม่มาเขาบอกที่นี่มันอันตราย อันตรายมากหลานฉันไม่มา
ก็ได้เร็ว
บอมีจ้า
ริมสระเร็วๆริมสระ
ริมสระเลยใช่ไหม
เออ
มันจะไม่เหมือนตลาดลงเหรอ ฉันว่ามันจะเหมือนตลาดนะเธอ
เอาเลย เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ให้เข็มเตะมาให้หน่อยได้ไหม
บอจ้าบอว่าง
เอาอะไร เอา
เอา
โอ้ย
มันตั้งเป็น มันตั้งเป็นบักอันนั้น
ไม่หยอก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 
เพื่อนสาวที่เป็นสาวสองกลับแล้วด้วยจ้ะ แล้วก็วันนี้ชวนเขามาเที่ยวบ้านเราก็เอาของฝากนอร์เวย์ให้เนาะจ้ะแล้วก็โชติกาญาติลูกพี่ลูกน้องก็กลับแล้วทีนี้ก็ มีเด็กน้อยกลุ่มใหม่มาเล่นก็เป็นลูกหลานอีกจ้ะแต่ว่าเอมม่ากับปังปอนพอแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวแต่กับตันน้องกันแล้วก็ ลูกเป็นหลานของน้าน้านั่งอยู่หน้าบ้านจ้ะเอาน้าเอาขนุนมาให้
หยิบหน่อยเอาเอามา
มาเลยจ้ามากินอ่อม น้องควายไม่ใช่น้องวัวนะซื้อมาเมื่อวานนี้เลยจ้ะ
ไม่ใช่น้องเมียด้วย
ไม่ใช่น้องเมียด้วย
อ่อมอ่อมลกอ่อมลก
มันบอกแปลนนะมันหก
มันลกนะ
กินมาลูกกินอยู่บ่
ภาษาเขา
นั่งลง
มาเด้อไม่ได้กินข้าวเด้อ กินไหมกันตัน
มากับตัน
เอาบักนั่นย้ายเอาอันนี้มาบอกกินเด็ก กันไหมมันย่านเขา
อืมยาก
มันย่านคอยมันสร้างคอย
ไม่อะ
หืม
ไม่รักบ้านน้อง
อืมแม่พูดเสียงดัง
ดื้อจังยาก
น้องพูดเสียงดังแม่พูดเสียงดังน้องไม่ยาน ที่อยู่ถาดที่จะเป็นน้องวัวแต่แต่ที่แม่ไอม่าซื้อน่ะน้องควายสามโลกว่าจะประมาณพันสองหรือพันสามนี่เลยจ้ะซื้อที่ตลาดลาวเมื่อวานนี้วันนี้ทำกินบ้านแม่ไอม่าเวลากลับเมืองไทยก็จะประมาณนี้จะมีญาติมีเพื่อนมี คนรักมากินข้าวซุมกันจะไม่ได้กินซุมกันนะเขามีอะไรเขาก็เอามาให้แม่เอ็มม่าแม่เอ็มม่าก็มีน้ำใจอาจจะให้ตังค์หรือให้สิ่งของที่เรามีเนาะจ้ะเนาะญาติก็เยอะเพื่อนก็เยอะแม่เอ็มม่าชอบชอบอีกแล้วบรรยากาศแบบนี้จ้ะอบอุ่นมากๆ เรียกยายมาละ
มาละวะมามา
ยายไม่ไม่ ยายไม่นอนที่บ้าน
ยายไม่นอน
ยายมีบ้านแล้ว
ยายชอบไปอยู่ร่มมามายาย
โอ้ยพุทธเป็นน้อง
เอ้า ยายแย่งช้อนเหรอ ยายแย่งบ่วงเหรอ
เออ ยังห่วงเนาะยังให้อิ่มเลย
เอ็มมาก็ชอบออมน้องบัฟฟาโลด้วยจ้ะอีเหี้ยเนาะรู้จักกวมอีหลีเนาะ
ดอกแค่
สองคำ
ดอกแค่
อืม
ลวกลวกแขนมันอยู่ลวกกินข้าว
เออมาขึ้นก็ลวกแล้วเพิ่นลวกให้กินแล้ว
มายายมากินก่อนเขาไปอาบน้ำแม่ มากินก่อนซ่าฮ้อนๆเย็นกินบ่แซ่บ
กินสักวันนอนๆกินแล้วค่อยอาบน้ำ
มา บ่เผ็ดดอกแล้วใส่ลูกโดด
อาบ ใส่ลูกโดดเอาไม่ได้ให้เพชร
ไปกินน้ำด้วยนะคะคุณลูกขา อ่ะ
อันฟ้าและแข็งแข็งอันตันในแซ่บ
ยังไงยายยายบ่มัก
แต่มังมี่นี่คันคันคัน
นี่
คันอาบน้ำแต่งตัวแล้วคือบ่กิน
กินข้าวเสร็จแล้วจ้ะจะไปนวดแล้วทีนี้
เออไปเลย
ปานีรออยู่โอ้หูหูแล้วดีอีหลีได้เงี้ย อ่าวางแรงนี่นะ นะเขาเอาบักมีมาให้จ้ะบักมี ขนุนหอมหอมแล้วเสร็จแต่ว่าบ่รู้ว่าหน่วยเจ้าหรือหน่วยข่อยซุกนั่น
อันจัก
แต่คนนั่งอยู่นี่หอมไหมเฮียน
แล้วตัดโดยซุปตลอดแล้วบ่ตัดดิบ
บ่ ทั้งสองมันบ่
แม่แล้วบ่เอาโบม
อันนี้เป็นน้องชายแม่เลยจ้ะอันนี้ให้ให้ตู้แสอันนี้นะ เอาเอ้ยกับน้อง พี่กับน้องแล้วกินข้าวน้ำกัน น้องสาวแม่นี่แหละที่มาทำอ่อมน้องวัวให้กินจ้ะแล้วก็ปล่อยให้พี่กับน้องเขากินข้าวด้วยกันนอกจากนั้นแม่เอม่าก็มานวดจ้ะ นวดกับคุณเฮียนคุณปานีมานวดให้ทุกครั้งที่แม่เอม่ากลับเมืองไทยจ้ะ
ตอนนั้นมีแต่คนอยู่ในหัน
มีมีอั่น กระเทยหีเขียวผู้เดียวอือ
มีแต่เฮียน ก็เสียงดังนะท่านซ้อนนั่นก็เด็ก
ก็เสียงอีมีตอนนั้นเว้านั่นน่ะเฮียนเออเสียงอีมีมันเว้าขึ้น
เออ
ตอนที่นวดอยู่ก็มียายไม่มดเนาะจ้ะเนี่ยที่เป็นเพื่อนของเป็นพี่สาวของเพื่อนแม่เอม่าจะเรียกยายไม่มดจ้ะแล้วก็เขาก็มาเล่นด้วยนะพอนวดเสร็จก็ต่างคนต่างแยกย้ายทีนี้ก็มาดูยายทองมา แม่ของเอ็มแม่เอ็มม่านี่แหละจ้ะเขาจะชอบดูดูหมอลำฟังหมอลำแล้วก็หลับไปเนี่ยแม่จ้ะพี่น้อง หลับไปแล้วนี้ก็ได้เวลา ที่ทุกครั้งถ้าเกิดว่าเขาหลับก็จะมาปิดโทรศัพท์เขาหลังจากนั้นเขาก็จะตื่นขึ้นมาเปิดใหม่จะเดียว จะพากันแกล้งน้องออย
ไม่ใช่ใช่
เนี่ย รับเด้ รับเด้ พากันยืนดูคุณยายแม่เอม่าเลยบอกว่าเอม่าเอม่าไปแกล้งคุณยายสิหนูลองปิดสิลองปิดเสียงเพลงแล้วคุณยายจะตื่นไหมเดี๋ยวให้เอม่าไปปิดโทรศัพท์ยายจ้ะ ปิดม่านให้ยายหน่อย จังหน่อยยายก็มาเปิดอีกเออ จังหน่อยก็มาเปิดอีก
เมื่อเลยเนาะ
หืม
เมื่อ
อืมแบบเราชินเลยไม่เห็นคอยมีเสียงมารับน้ำตลอดนะแม่ อืม
ทำไมเธอต้องทำอย่างนั้นล่ะ เก่งตัวนี้เนาะถ้าสมมติว่ามันจะเขามาอยู่เสื่องนี่มันจะพอดีนะแม่
ยิ่งเก่ง เออ
อันนี้มัน
แม่สิมานวด
มื้ออื่นแบบจะไปทำธุรกิจส่วนตัวก่อนก่อนแล้วถ้าเมื่อยค่อยค่อยนาบ
คิดว่าจะได้นวดอยู่
คือบอกไปอันนั่นล่ะ
บ๊ายบายจ้า
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้นะ เพื่อนเฮียนกับปังปอนก็กลับแล้วจ้าแม่เอม่าจะขอตัวนอนเลยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เหรอ เออ มันลุงลิ้นเปิดหน้าไม่บ่อยมาก มึงดู โอ้ยมันลุงลิ้นเปิดหน้าไว้เตี๋ย แม่นแน่นั่นแม่ว่านั่น อืมปิดดูพี่เมย์เปิดไว้บอกว่ามันเพิ่นล็อกแล้วบอกคันล็อกบ่เปิดบ่ได้แล้วเราต้องไปออกประตูเฮา คันลุงลิ้นล็อกมานั่น โอ้สลาดใช่ป่ะอ๋อสลาดได้แม่ป่ะไปปิดประตูเข้านอนลูก